ครับผม สวัสดีครับผม เมื่อนี้วันที่ 12 พฤษภาคม 64 ครับผม ช่วงนี้ช่วงโควิดครับผม ขออนุญาต พูดเป็นภาษากลางครับผม วันนี้ เราอยู่กับ Kross2 ครับผม Kross2 ตัวนี้ เตรียมส่งลูกค้า อันนี้ส่งเครื่องมาแซ้มเสียง ส่งเครื่องมาแซ้มเสียงเรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เพราะมากครับผม อันนี้แซ้ม ต้านำนนท์โดยตรงครับผม อันนี้สติกเกอร์ครับผมการันตี 100% ครับ สติกเกอร์ตรงนี้ แล้วเราจะติดไว้ ถ้าเห็นโลโก้นี้ก็คือ รับประกันการันตี 100% ครับผม แซ้มออกจากผมโดยตรงครับผม สติกเกอร์นี้ไม่มีลอกเลียนแบบครับผม อันนี้ลูกค้ามีการ์ดมาด้วย เราลงเอฟเฟกต์ให้เรียบร้อยครับผม ไป เร็วๆนี้จะทำเอฟเฟกต์ชุดใหม่ มาให้ชมกันครับผม ถ้าใครอยากได้ก็อย่าลืมกดติดตาม ฉลองครบ 1,000 subscribe แรกของช่องนี้ ถ้ากดติดตามครบ เดี๋ยวเราจะแจกเอฟเฟกต์ครับ อยากได้แบบไหน คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับผม ดูอย่าลืมดูช่องนี้แล้วกดติดตามแล้วกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็มีเสียงที่ก๊อปปี้ของผมไปเยอะ แต่ว่าความละเอียดก็จะต่างกันไปนะครับ ก็ความละเอียด หลายๆอย่าง อาจจะคล้ายคลึง แต่ว่าความละเอียดไม่ได้ของผมแน่นอนครับผม ถ้าฟังเนื้อใส่กันก็คนละอย่างครับผมก็พิจารณาเอาครับผมของก๊อปกับของแท้ก็จะต่างกันครับผมทั้งการใช้งานการต่างๆ เนี่ยดูง่ายๆครับ เอา เดี๋ยวผมให้ดูอย่างเสียง D50 เนี่ยครับเนี่ย รอยต่อของเสียงแทบไม่มีเลยครับผม อันนี้ ถ้าของก๊อปจะมีรอยต่อหรือมีเสียงที่ตัดนะครับ อันนี้ เนี่ยครับประมาณนี้ครับผม อย่าง YC ดูง่ายๆอย่าง YC 30เนี่ยของผมแบบ ละเอียดทำละเอียดเลยครับ เนี่ยอย่างขึ้นเสียงสูงของผมจะไม่บี้นะครับ เนี่ยก็คือไม่บี้ แบบนี้เลยครับผม มันจะหวานครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมแซมแล้วก็ เอกลักษณ์ของผมก็รู้ๆอยู่ครับก็จะเป็นพวกเสียงแคนแคนลงศูนย์แคนเกินพวกเสียงซินพวกนี้ต่างๆก็จะเป็น เสียงที่ผมเป็นจุดเริ่มต้นของผมครับผม ก็มีหลายคนเอาไปใช้ครับผมแต่ว่าเราเป็นผู้ผลิตเริ่มต้นเลยล่ะ ก็ขอบคุณมากครับพวกที่นำไปใช้กัน คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับก็มาแนะนำการเข้า global หรือ transpose บางคนยังไม่รู้ครับผมเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันครับผมอันนี้ วิธีกด transpose กด shift ครับนี่กดใน global กด shift ดู shift ตัวนี้นะครับผม shift กดค้างไว้ครั้งหนึ่งแล้วกด global ตรงนี้ครับ global หรือ media กดตาม เนี่ยครับแล้วก็ดูที่หน้าจอครับเนี่ยตรงนี้ จะมีคำว่า master ตัวข้างบนแล้วก็ต้อง key transpose ครับผม ตอนนี้ก็เลื่อนลงมาครับผม ถ้าอยากได้ตรงไหนก็ปรับ นี่ครับผมก็ประมาณนี้ครับการ transpose หรือใน Korg นี้จะ มีการ transpose เป็นเฉพาะเสียง เดี๋ยวทำให้ดูเฉพาะเสียงตัวนี้กดเมนูเข้ามา เฉพาะเสียงอันนี้ทำเฉพาะเสียงนะครับเดี๋ยวสมมติว่า RD50 เมนู เลื่อนหาคำว่า pitch เนี่ยครับผม pitch ตัวนี้จะเป็น octave ครับตัวแรกจะเป็น octave ข้างหลังจะเป็น transpose ครับผมเนี่ยดูใกล้ๆนะครับผม แถวหลังเนี่ยนะครับ ตรงนี้จะเจอ transpose โอเคเจอแล้วเราก็ปรับครับ ถ้าบวกลบถึง12ก็คือ1 octave ครับบวก ถ้าบวก12ก็บวกขึ้น1 octave ถ้าลบ12ก็1 octave ครับผม แต่ว่าถ้าเราเอาครึ่งเสียงเราก็ทำในนี้ ครับผมก็ประมาณนี้ครับผมก็ save ไปได้ครับผมถ้าบางคนเล่น transpose บางเพลง transpose ครึ่งคีย์เราก็ทำ save ไปรอบหน้าเราก็ดึงมาใช้ได้เลยครับผม ช่วงนี้โควิดก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ ลูกค้าช่วงนี้ถ้าอยากส่งเครื่องมาแซมได้ ก็ส่งมาเลยครับ อยากได้เสียงใหม่อยากอัปเดตเสียงไหน ส่งมาได้ทุกรุ่นครับ ช่วงนี้รับแซมตลอดเวลาครับ ผมตลอดช่วงนี้ว่างครับ ผมก็แซมได้ให้ได้ครับผม แล้วก็ รุ่นใหม่คีย์บอร์ดรุ่นใหม่ช่วงนี้ก็มีมาเรื่อยๆ ถ้าอยากรู้รุ่นไหน อยากสั่งรุ่นไหนก็สั่งได้ทุกรุ่นครับ ของเรามีทั้งมือหนึ่งมือสองจำหน่ายครับผม แล้วก็ถ้าลูกค้าท่านไหน อยาก นำคีย์บอร์ดมาฝากมาจำก็ยังรับเหมือนเดิมครับ ช่วงนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ มีอะไรใหม่ ๆ มา เดี๋ยวเอามาให้ชมครับผม คลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวไปส่งเครื่องก่อน สวัสดีครับผม